พระธรรมมัทธิวบทที่ 8 ข้อ 18 ถึง 22 ผู้ที่ใคร่จะเป็นศิษย์ของพระเยซู พระเยซูทรงเรียกสาวกขณะที่พระองค์ทรงเริ่มปฏิบัติพระราชกิจในพระคัมภีร์บอกว่า พระเยซูทรงเรียกเหล่าสาวก 12 คน ตามความเป็นจริง ต้องมีสาวกมากกว่า 12 คน เพื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่า พระเยซูทรงส่งสาวก 70 คนไปเผยแพร่พระกิตติคุณ และมีผู้หญิงจำนวนมากที่ติดตามพระเยซู พระเยซูเดินทางไปหลายแห่งพร้อมกับสาวกของพระองค์ ประกาศพระกิตติคุณและรักษาคนป่วย พระองค์ทรงห่วงใยสาวกเป็นพิเศษอย่างลึกซึ้ง แม้ว่าสาวกของพระองค์จะทำผิดพลาดมากมาย และทำให้พระเยซูผิดหวังหลายครั้ง และพวกเขาขาดความเชื่อ ความคิด แต่พระเยซูก็อยู่กับพวกเขาจนถึงวาระสุดท้าย นั่นเป็นเพียงความห่วงใยของพระเยซู ในพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ เราได้ยินว่าเมื่อพระเยซูเทศนาบนภูเขา มีบางคนเข้ามาใกล้พระองค์เพื่อฟังถ้อยคำของพระองค์ พวกเขาเป็นสาวกของพระเยซู สาวกคนหนึ่งทูลพระเยซูว่า พระเยซูพ่อของข้าพระองค์จากไปแล้ว พระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ไปฝังศพบิดาของข้าพระองค์ก่อน แล้วข้าพระองค์จะติดตามพระองค์ไปทุกที่ที่พระองค์ไป งานศพโดยเฉพาะอย่างยิ่งของพ่อแม่ มีความสำคัญยิ่งในตอนนั้นเหมือนตอนนี้ แต่นี่คือสิ่งที่พระเยซูบอกเขา จงตามเรามาเถิด ปล่อยให้คนตายฝังคนตายของเขาเองเถิด พระเยซูตรัสว่าการติดตามพระเยซูนั้นสำคัญพอๆกับการฝังศพพ่อแม่ของคุณ หากไม่สำคัญกว่า ดังนั้นพระเยซูจึงบอกให้ชายคนนั้นติดตามพระองค์แทนที่จะไปงานศพ แต่สิ่งที่พระองค์พูดกับชายคนนี้ต้องทำให้ธรรมจารย์ที่มาหาพระเยซูก่อนหน้านี้เสียใจ ซึ่งพระเยซูตรัสถึงสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ธรรมจารย์รักการสอนของพระเยซู เขาแน่ใจว่าเขารู้พันธสัญญาเดิมดีพอที่จะจดจำได้จริง แต่เมื่อใดก็ตามที่พระเยซูตรัส เขาก็ประหลาดใจมากกับสิ่งที่พระเยซูตรัสสอน เขาพูดกับพระเยซูว่า อาจารย์ ผมจะติดตามอาจารย์ไปทุกที่ ธรรมจารย์ต้องติดตามพระเยซูและเรียนรู้พระคัมภีร์จากพระองค์ แต่พระเยซูตรัสบางสิ่งที่ทำให้สับสน หมาจิ้งจอกยังมีโพรง และนกในอากาศก็ยังมีรัง แต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ นี่หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าพระเยซูเองไม่รู้ว่าพระองค์กำลังมุ่งหน้าไปที่ใด พระองค์จึงบอกธรรมจารย์ว่าอย่าติดตามพระองค์ สิ่งที่ข้อความนี้บอกเราก็คือ เมื่อธรรมจารย์ถามพระเยซูว่า เขาสามารถติดตามพระองค์ได้หรือไม่ พระเยซูทรงปฏิเสธเขา และบอกให้เหล่าสาวกติดตามพระองค์ และอยู่กับพระองค์ นี่แสดงให้เราเห็นว่า พระเยซูคิดอย่างไรกับสาวกของพระองค์ และพระองค์ทรงห่วงใยพวกเขามากเพียงใด ถ้าเราเป็นสาวกของพระเยซู พระองค์จะหวงแหนและห่วงใยเราอย่างสุดซึ้ง มากกว่าที่เราทำกับพระองค์มากเพียงใด แม้ว่าเราจะทำผิดพลาดและล้มลง พระองค์ยังคงรั้งเราไว้ ยกเราขึ้นให้ยืนด้วยเท้าของเรา และให้กำลังเราอีกครั้ง ดังนั้นคำอธิษฐานของเราในวันนี้ ควรเป็นอย่างไร ควรจะเป็น พระองค์เจ้าข้า โปรดเรียกข้าพระองค์ว่าสาวก